Swing high อยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับ swing low ที่ศูนย์นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือโซนนี้พอดีเห็นไหมครับ หนึ่งเก้าห้าหกจุดห้าหก นะฮะ ซึ่งมันจะตรงกับจุดที่เคลียร์ เคลียร์อ่าคนที่เล่นฝั่ง sell แล้วไม่ไม่ให้คนได้ออเดอร์ฝั่ง sell ที่บริเวณแนวต้านมานะครับ ดังนั้นโซนนี้คือโซนที่มีนัยสำคัญนะครับ หนึ่งเก้าห้าหกจุดห้าหก นะฮะ จากนั้นนะครับ นะเมื่อ เราได้ออเดอร์ที่ Fibo Retest ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ step ถัดมานะ เราก็ปล่อยให้เขา run ลงมานะครับ ปล่อยให้เขา run ลงมาก็คือ ราคามีการ retest ปุ๊บแล้วก็ reject ลงมานะครับ มีการ drop แล้วก็ทำ base แล้วก็เตรียมพร้อมจะ drop ใหม่นะครับ นะดูจากอะไรนะครับ ดูจากการที่ราคาเนี่ยไม่วิ่งทำ high ในกรอบเล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ นะฮะราคาไม่วิ่งทำ high ทีนี้จังหวะที่ราคาไม่วิ่งทำ high เนี่ยคำถามคือเราจะ sell ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็ทำการกาง Fibo swing high แล้วก็ swing low ชุดนี้ นะฮะ swing high แล้วก็ swing low ชุดนี้ แน่นอนว่า ใน step ที่สองเนี่ยจะ retest น้อยกว่า step แรกนะครับ นะเพราะแรงขายเขายังเยอะอยู่เนาะวิธีการดูว่าแรงขายเยอะอยู่นะครับให้เราดูที่โมเมนตัมนะครับตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับ Relative Strength Index นะครับถ้าเขากดต่ำ low ต่ำกว่า สามสิบ นะครับ แล้วก็ อ่าเลื้อยอยู่โซน สามสิบ นะครับ แสดงว่าแรงขายเนี่ยยังเยอะอยู่นะครับ จุดเข้าออเดอร์ของเราจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดหก ถึง สามสิบแปดจุดสอง ครับนะผมก็เลยรอดัก sell ที่บริเวณนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดหก เห็นไหม สามสิบแปดจุดสอง คือโซนนี้นะครับ หนึ่งเก้าสามห้าจุดเก้าเก้า นะครับก็คือออเดอร์ฝั่ง sell นะฮะ อ่ะจากนั้นนะครับ เราก็ดูโครงสร้างของราคานะว่าเอ้ยภาพรวมราคาเขามีการ อ่าทำ lower low ลงมาหรือเปล่านะครับ นะฮะ lower low ลงมาหรือเปล่า แล้ว lower low เนี่ยราคาวิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ ทำ lower high หรือเปล่าอ่ะโอเค ถ้าเรามองชุดนี้นะครับ มีการ swing lower low ลงมานะครับ แล้วก็ไม่ทำ higher high นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะทำลงมาทำ lower low อีกชุดหนึ่งนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ผมเข้าออเดอร์ position ฝั่ง sell ชุดนี้นะครับ แล้วก็ให้เทรดเดอร์ในกลุ่มเนี่ย อ่า เทรดด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นราคาเดียวกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็บวกอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับ สามหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ สามหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนนะฮะ นะนี่คือเทคนิคที่ เรา ควรรู้นะ ถ้าเราอยากที่จะเทรดให้ได้ รายได้นะครับ หลักล้านต่อวันนะฮะ